สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การ ตัดต่อวิดีโอเนาะหรือว่าการใส่เอฟเฟกต์การใส่ข้อความการใส่สติกเกอร์ นะครับ เดี๋ยวคอยรับชมรับฟังนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้พวกเราลงโปรแกรมนะครับ ลงโปรแกรม CapCut เนาะเข้าไปที่ Play Store นั่นแหละนะครับแล้วก็คลิกขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกโปรเจกต์นะครับเครื่องหมายบวก นะครับ โปรเจกต์ก็เลือกวิดีโอนะครับ คลิกวิดีโอ ที่เราจะ เอามาตัดต่อ นะครับ โหลดลงไป นะครับ ทีนี้ก็มาเลือก ว่าส่วนไหนจะเอาไม่เอาจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรยังไง เนาะให้คลิกไปที่ เนื้อหาวิดีโอนะครับ อย่างที่หนึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะ เพิ่มความเร็วนะครับหรือว่าให้มัน slow motion นะครับก็จะมี นะครับ สัญลักษณ์นะบอกนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการ เลือกนะครับการ ฉายภาพนะ จะเอาแบบไหน บางทีก็จะมีเสียตังค์ นะครับต้องเลือกแบบฟรีนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำอะไร นะครับ อันนี้มันจะเพิ่ม ดูเรื่องความเร็วด้วย นะครับ ภาพเราจะเร็วไม่เร็ว เราจะตัดต่อตรงไหนก็จะมีตัวแบ่งนะครับให้คลิกไปที่ ภาพนะครับแล้วแบ่ง อันนี้จะเป็นเรื่องของการ ใส่ ข้อความ นะครับ ข้อความ เข้าไปใน คลิปวิดีโอ นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นถ้าเราต้องการเราก็กดเครื่องหมายถูกเนาะ นะครับก็จะปรากฏภาพในคลิปวิดีโอ นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะครับมีถังขยะอยู่ข้างล่าง นะครับ สังเกตดูข้างล่างเราก็จะมี อะไรให้เราทำเนาะนะครับอย่างข้อความก็กดที่ตัวที นะครับจะใส่ข้อความว่าอะไร นะครับก็พิมพ์ลงไปแล้วกดเครื่องหมายถูกเนาะ นะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ตรงสี่เหลี่ยม ข้างๆตัวหนังสือนะครับ ขยายขึ้นมาให้ตัวใหญ่ขึ้น นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ไปคลิกที่ ข้อความ นะครับหรือลบ นะอันนี้เป็นการเพิ่ม หรือลดระดับเสียง ในคลิปนะครับถ้าจะปิดเสียงก็ได้นะครับ เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอย่างอื่นแทนนะครับเสียงดนตรีเสียงอะไรก็ว่า นะครับ นี่เป็นเรื่องของ สติกเกอร์ นะครับ ถ้าชอบอะไรก็คลิกเข้าไปกดเครื่องหมายถูก สติกเกอร์ก็จะไปปรากฏบนภาพวิดีโอของเรา เนาะ ถ้าเราไม่เอาเราก็แค่คลิกที่ภาพแล้วก็กดที่ถังขยะเนาะข้างล่างเขียนคำว่าลบ นะครับ หรือว่า ย้อนไปย้อนมาก็จะมีตรงตัวลูกศรโค้งๆนะครับใต้ภาพ ให้กดย้อนนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะ เห็นได้ว่ามีหลายอย่างนะครับดูข้างล่างเนาะ ลองไป นะครับกดดูนะครับ กดดูนะครับปรับแต่งดูนะว่าจะเอาอะไรแบบไหนชอบแบบไหน นะครับแล้วแต่เรา นะครับ ก็คงจะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ